เห็นอยู่บ่พี่น้อง เห็นยายหนิงหน่องอยู่บ่ สบายดีพี่น้อง สบายดีพี่น้องแต่เช้าเนาะ พบกับสาวหนิงบ้านนาคือเก่าเนาะ มื้อนี้สาวหนิงก็สิมาเฮ็ดกับข้าวแต่เช้าเนาะพี่น้อง กำลังนึ่งข้าว ข้าวสุก สุกแล้วแหละ ขึ้นอายแล้ว มื้อนี้สิมาเฮ็ดกับข้าวเฮ็ดกินเนาะพี่น้อง แกงเห็ดระโงกเนาะ ไปซอยข้าวกันเด้อ อุ่นข้าวเย็นพี่น้อง กินบ่เบิด อุ่นเอา เดี๋ยวซอยข้าวแล้วก็สิแกงเห็ดระโงก เห็ดระโงกก็บ่ได้สดดอกจ้า เห็ดระโงกไอ้ อู้ หาแต่คราวฝนตกใหม่แต่คราวพุ้นละพี่น้อง ที่ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งพุ้นละ ใส่ถุงไว้เนาะ นี่เฮาก็สิมาแกง อึบอึบอึบ ร้อนร้อนร้อน พริกนี่ก็ตำเรียบร้อยแล้ว พริกดิบเนาะ ปลูกไว้ในสวนครัวเฮาเอง พี่น้อง เห็ดระโงก เห็ดระโงกออกมาอุ่นไว้เนาะ ใส่หม้อไว้สิแกงเนาะพี่น้อง ข่าก่อน ตอนที่ต้มไว้ตอนนั้นใส่ผักติ้วเรียบร้อยแล้ว เฮาก็บ่ต้องใส่ส้มนะ เพราะว่าเฮาใส่ส้มแล้ว เฮาก็แค่แกงเลย เดี๋ยวรอให้มันเดือดนะ เดี๋ยวถ่าให้มันเดือดจักหน่อย เดี๋ยวสาวหนิงสิไปเก็บผักอีตู่มาไว้ก่อน เดี๋ยวถ่าก่อนแป๊บหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ นี่จ้า ผักอีตู่ได้มาเรียบร้อย บ่ได้พาพี่น้องไปเก็บนำ เพราะว่ามันมืดเนาะ มันบ่เห็นหุง กำลังพดพี่น้อง หม้อกะ เครื่องปรุงเฮาก็บ่มีหยังหลายเนาะพี่น้อง มีแต่ใส่ปลาแดก ใส่ปลาแดกปลาร้านั่นแหละลงไป แล้วก็ใส่ผงชูรส ใส่แป้งนัวเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ถ้ามันจาง มันบ่เข้มข้น บ่พอดี เฮาก็เติมเกลือลงไปอีกน้อยนึง เครื่องปรุงเฮามีแค่สามอย่างเท่านั้น อาหารทุกอย่างก็แทบว่าปรุงด้วยสามอย่างนี่พี่น้อง บ้านนอกเฮาน่ะเนาะ บ่ได้เฮ็ดยาก เบิ่ง ยายนิงใส่ปลาแดกก่อน นี่พี่น้อง ปลาแดกเฮาเฮ็ดเองเนาะ ใส่แค่นี้พอจ้า เดี๋ยวสิพาพี่น้องมาเบิ่งปลาแดกเนาะ ไปเบิ่งปลาแดกนำกัน นี่จ้าปลาแดกเฮา โอ้ เห็นอยู่บ่ ดึงออกมาก่อน วาย ไว้อยู่กล้องอันนี้เนาะ ปลาแดกเฮ็ดเองเนาะ จ้า ทำกินเองเด้อปลาแดก เฮาบ่ได้ปรุงอีหยังเนาะพี่น้อง ปลาแดกอันนี้ แค่หมักเกลือ แล้วก็ใส่ฮำเนาะ ใส่รำ ภาษาไทยก็ว่ารำ นี่ปลาแดกตอนใหญ่เด้อจ้า หมกกินกับต้มหน่อไม้ก็ได้ น้ำแดงอ่อมค่อมอยู่เด้อพี่น้อง เห็นบ่ เห็นอยู่บ่เนาะ เห็นอยู่เนาะ นี่เด้ ปลาแดกปลาใหญ่ สาวหนิงเฮ็ดแล้วนะนี่ ปนๆ กันใส่กับปลาน้อย เทรวมกันเนาะ นี่ หมกพี่น้องตอนนี้ โอเคนะพี่น้อง เดี๋ยวยายนิงสิปิดฝาไว้ก่อน อันนี้เครื่องปรุง นี่เด้ หม้อก็พดแล้วบอก นี่เด้ สาวหนิงใส่ส้มผักติ้วไว้แล้วก่อนนี้ ก็แค่ปรุงมัน ใส่หม้อก็ปอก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  ใส่แป้งนัวก่อนเด้อพี่น้อง โอ้ย ขอเบิ่งแป้งนัวก่อน เดี๋ยวมันลงหลายโพด ยัง พอ ถ้าแต่ชิม ว่าจาง กะสิจางพี่น้อง ใส่ปลาแดกหน่อยเดียว อาจารย์ทำมาใส่เกลือเนาะ นี่เกลือ ใส่เกลือจักหน่อย นี่ โอ้ย หน่อยโพดไปจ้ะ โอเค ปรุงนะคะ ใส่ปลาร้า บ่ได้เต็มจองคักเนาะ ปลาแดกก็ได้ ใส่แป้งนัว ใส่เกลือแค่นี้ ให้มันพดบัดนี้ จ้า อันนี้กะผักอีตู่เฮาเนาะ เก็บมาสดๆเลย สาวหนิงปลูกไว้ในเฮือนเนาะ มีพริก มีมะเขือ มะเขือแต่ว่ามันตายพี่น้อง เพลี้ยกิน มันยังบ่หลายกก มีมะเขือ มีหมากพริก แล้วก็มีอันผักอีตู่ มีหลายอย่างอยู่พี่น้อง ข่าตะไคร้มีเบิดเนาะ กล้วยอ้อยซอยปี หน่อหมอกหน่อไม้มีเบิด <laughs> ตอนนี้มะนาวเฮาก็กำลังปลูกเนาะ หาก็เริ่มเป็นต้น แต่บ่ทันออกดอกเนาะพี่น้อง มะนาวก็ได้ พดแล้วพี่น้อง พดแล้ว เพราะว่าเห็ดมันต้มไปแล้วมันสุกแล้วเนาะ ก็มีแต่สิซิมเบิ่ง ลองซิมเบิ่งเด้อ ซิมเบิ่งก็แซ่บอยู่พี่น้อง ยายหนิงเป็นโรคอิหยังก็บ่ฮู้ เป็นโรคภูมิแพ้บ่ หรือคออักเสบก็บ่จัก ถ้าเฮากินของหวานแน่เนาะ มันสิเฮ็ดให้คอให้ปากเฮาบ่ฮู้รสชาติพี่น้อง แล้วก็สิเป็นหวัดปวดหัวจั่งซี้ ปากยายหนิงสิบ่ค่อยฮู้รสชาติ แล้วสิเฮ็ดจางๆไว้ อย่ามันเค็มพี่น้อง จ้า ขั้นตอนสุดท้ายก็แค่ใส่ไอ้ผักอีตู่ลงไปจ้า ใส่เบิดนี้เลยพี่น้อง ผักอีตู่เฮาหลาย จึ๊บ <laughs> มาเด้อ มากินข้าวเช้านำกันเด้อ แกงเห็ดระโงก เห็ดระโงกเด้อค่ะนี่นะ นี่ นี่ เห็นบ่ ยายหนิงใส่ตู้ไว้ เบิดแล้วพี่น้องบัดนี้ เมื่อวานนี้แกงเห็ดปวก เมื่อวานนี้บ่วะ เมื่อซืนน่ะเนาะ แกงเห็ดปวกกับป่นปลาค่อใส่แมงดา เมื่อวานนี้อัน ไอ้เจมส์เลาะหาปลาก็ได้ปลาค่อตัวหนึ่งเนาะพี่น้อง ส่ำแขนน้องเจมส์นี่แหละ มันอันปีนออกแต่น้ำเนาะ น้ำในไฮ่นามันเบิดแล้วมันปีนขึ้นไปอันตามไฮ่นา แต่มันบ่มีน้ำเลย หมาปากดำก็เลยเห่าพี่น้อง นี่จ้า เห่าแล้วก็เลยได้ปลาค่อมาตัวหนึ่งกับแมงดานำเมื่อวานนี้ น้องเจมส์ได้แมงดา เลาะหากับแม่หนิงเนาะ ก็สิมาป่นใส่ปลาอีก ทำกับข้าวเย็นอะนะ เอาไว้กินเย็นเนาะพี่น้อง แต่ว่ายายหนิงก็บ่อยากกินข้าวเย็นปานใดเนาะ ยายหนิงอ้วนช่วงนี้ จ้า เดี๋ยวยายหนิงสิเอากล้องมาตั้งไว้เนาะ สิปรุงหม้อก่อนเด้อ กล้องก็ลำบาก ได้เรื่องเลยเนาะ โอเคค่ะ สุกแล้วพี่น้อง นี่ค่ะ สุกแล้วค่ะ เห็นอยู่บ่ ชิมให้พี่น้องเบิ่งก่อน แซ่บเลยพี่น้อง เดี๋ยวพอไอ้เจมากินแล้วจางแล้วเค็มก็ได้ แล้วก็สิปรุงเอาเนาะ เจนิงกินจืดๆ คลิปนี้สาวหนิงก็ขอลาพี่น้องไปก่อนเด้อ เห็นหน้าอยู่บ่เนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันเด้อพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อไปเนาะ บ๊ายบาย สบายดีพี่น้องทุกคน